แอปสินเชื่อชื่อเท่ๆวงเงินสูงสุด สองหมื่น บาท ไม่ใช้ไม่เสียตังค์ถ้าจ่ายคืนในวันที่กำหนดไม่คิดดอกเบี้ยเลยผ่อนได้สูงสุดเนี่ย สิบเอ็ด เดือนนะ แต่ต้องยอดเกิน สามร้อย บาทขึ้นไป ฉะนั้นเหมาะมากกับคนที่เงินช็อตแบบที่ไม่อยากจะกู้ใคร
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
คุณเคยอยากกินชาบู แต่เงินหมดปลายเดือนไหม หรือว่าเดินผ่านเซเว่นแล้วอยากได้ขนม แต่ว่าเงินเนี่ยดันเหลือเพียง เจ็ด บาท วันนี้เรามีตัวช่วยนะ ที่เขาบอกว่าใช้ก่อนจ่ายทีหลังจากทรูนี่เอง ซึ่งชื่อเท่ๆก็คือ Pay Next มันคืออะไร ควรใช้ไหม เสี่ยงไหม เดี๋ยวเรามาคุยกันแบบสนุกสนุกเข้าใจง่าย เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟังแล้วกัน Pay Next หรือว่า Pay Next เงินติดมือ ก็เป็นวงเงินหมุนเวียนจากบริษัท Ascent Nano ในเครือของ True Group ใช้จ่ายได้เลยนะ ผ่านแอป True Money Wallet โดยที่ไม่ต้องเติมเงินก่อน เพียงแค่เดินเข้าร้านค้า แล้วสแกนจ่ายด้วยวงเงินนี้ได้ทันที เหมือนรูดบัตรเครดิตนั่นแหละ แต่ว่าไม่มีบัตรฟังแล้วดูดีใช่ไหม แต่คำถามคือมันน่าใช้ไหม ซึ่งในส่วนข้อดีเนี่ยมันเป็นการใช้ก่อนจ่ายทีหลังก็สะดวกมากนะ โดยเฉพาะตอนฉุกเฉิน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ฟรีดอกเบี้ยด้วยถ้าจ่ายครบตามเวลาแถมได้แต้ม True Money Coin ด้วยนะ เพิ่ม สาม เท่าไปเลย เอาไว้แลกส่วนลด แต่ก็ต้องระวังนะ ถ้าจ่ายช้าดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าไม่เลือกผ่อนเลย ระบบก็จะผ่อนให้เองนะ อัตโนมัติ ห้า เดือน ดอกมาแน่ๆ และไม่ใช่ว่าจะถอนเงินสดออกมาใช้ได้ทันทีนะ ตอนแรกจะใช้ได้เฉพาะกับร้านค้าที่เขารับ คิว อาร์ ยิ่งใช้ยิ่งคืนดี มีเพิ่มวงเงิน แล้วก็ให้ถอนเงินสดได้ด้วย มาดูคุณสมบัติกันว่าใครใช้ได้บ้าง คุณต้องเป็นคนไทยนะ อายุ ยี่สิบ จนถึง หกสิบ ปี มีแอปพลิเคชัน True Money Wallet ที่ลงทะเบียนแล้วเรียบร้อย มีเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้งานได้จริง ไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์ True และควรจะมีประวัติเครดิตดีนะ ไม่ค้างจ่ายบิลหรือว่าเคยเบี้ยวหนี้ และสุดท้ายเนี่ย ระบบจะเชิญให้กับทุกคนที่มีแอป True Money สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้ วิธีสมัครก็เพียงเปิดแอป True Money เข้ามานะ แล้วก็เข้าไปที่ระบบที่เขาบอกว่ารับวงเงิน Pay Next แค่นั้นคุณก็กดยืนยัน วงเงินก็จะถูกเติมเข้าระบบให้ทันที อยากใช้ Pay Next เงินติดมือให้ได้เนี่ย มีทริคง่ายๆนะ คุณก็ใช้ True Money Wallet เนี่ยเป็นประจำ เติมเงินใช้จ่ายซื้อตั๋วกินข้าวผ่าน Wallet ก็ได้ และอย่าลืมนะ ใครที่มีเบอร์ True เนี่ยควรจะจ่ายบิล True ให้ตรงเวลา บิลเดียวถ้ามันค้างเนี่ยก็อาจจะชวดวงเงินนี้ได้ คุณควรจะมีเครดิตดีนะ ถ้าเกิดว่าเคยกู้หรือว่าผ่อนของมาแล้ว จ่ายตรงตลอดโอกาสสูงมากเลยนะ ที่จะได้วงเงินนี้ และก็หมั่นเข้าไปเช็คในแอป True Money Wallet บ่อยๆนะ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะได้รับการอนุมัติโดยไม่รู้ตัว Pay Next เงินติดมือ มันก็คือวงเงินพร้อมใช้นี่แหละสำหรับสายรูดที่ไม่ต้องรอเงินเดือน ถ้าใช้แบบมีวินัยมันจะช่วยชีวิตช่วงเงินขาดมือได้ดีมาก แต่ถ้าใช้เพลินแล้วลืมจ่าย รับดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะ ถ้าคุณใช้ True Money เป็นประจำ แล้วก็จัดการการเงินได้ดี มันก็เหมาะกับคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบสายจ่ายช้า อันนี้เลี่ยงเอาไว้ก่อนดีกว่า สรุปอีกทีนะ PayNext เนี่ยใช้ก่อนจ่ายทีหลัง ฟรีดอกเบี้ยถ้าจ่ายไว ถ้าคุณคิดว่ารูดก่อนคิดทีหลังไม่ใช่สไตล์คุณ ก็อย่าหลงไปสมัครกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งให้เพื่อนที่ชอบบ่นปลายเดือนด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันว่า คุณเคยใช้ PayNext ยังไงบ้าง หรือถ้ามีประสบการณ์ทั้งดีและพังกับสินเชื่อแบบนี้ก็แชร์ไว้ได้เลย
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ